การเพิ่มข้อมูลรถ เราไปที่เมนูข้อมูลรถยนต์ ข้อมูลรถยนต์เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลตั้งต้นที่ทำให้เราสามารถใช้งานโปรแกรม JOSTMS ได้นะข้อมูลรถยนต์เราไปที่เพิ่มข้อมูล ใส่กรอกข้อมูลต่างๆ ลงไปในนี้ทั้งหมดเพื่อใช้เป็นข้อมูลตั้งต้นในการใช้งานระบบทั้งหมด ในส่วนของประเภทการซื้อรายละเอียดการซื้อตรงนี้จะเป็นเหมือนต้นทุนของรถคันนี้ เพื่อนำไปใช้ในการคำนวณระบบต้นทุน จะมีให้เลือกก็คือราคาซื้อ ราคาผ่อน และราคาเช่า ราคาซื้อคือการซื้อด้วยเงินสด ส่วนราคาผ่อนคือการที่เราไปกู้แบงก์หรือกู้สินเชื่อ Finance นะครับ แล้วก็ราคาเช่าเป็นเช่าตัวรถจากซัพพลายเออร์ของเรากำหนดราคาผ่อน แต่แนะนำว่าการผ่อนด้วยสินเชื่อเพื่อให้การคำนวณต้นทุนมีความเป็นธรรม ถ้าเรากำหนดราคาผ่อน เราจะต้องกำหนดตัวราคาผ่อนให้เหมาะสมไม่สูงเกินไป เพราะว่าราคาผ่อนสูง ก็หมายความว่าตัวราคาต้นทุนของรถเราที่ถูกนำไปคำนวณในระบบเนี่ยจะสูงตาม เพราะงั้นมันจะทำให้เกิดความไม่เป็นธรรมสำหรับตัวลูกค้าเองที่ว่าทำไมให้บริการที่ราคาสูงจังเลยอะไรอย่างนี้ เพราะงั้นตัวราคาผ่อนด้วยสินเชื่อเนี่ยแนะนำว่าอาจจะไม่ต้องตรงกับความจริง แต่ให้เป็นราคาที่เหมาะสมกับความรู้สึกของลูกค้า สถานะรถตรงนี้ก็คือเป็นการบอกว่ารถเนี่ยใช้งานได้หรือเปล่า เป็นปกติก็คือนำใช้งานได้ รอซ่อมก็คือระบบจะไม่นำรถคันนี้มาใช้ในการคำนวณ หรือใช้ในการจองรถ หรือใช้ในการจ่ายงานนะ และจำหน่ายก็เช่นเดียวกัน จำหน่ายก็คือรถหายไปจากบริษัทของเราแล้ว เพราะงั้นเราจะใช้งานรถเราต้องเป็นให้ปกติ และเมื่อใดที่มีการซ่อม เราต้องมีการอัปเดตสถานะให้รถคันนี้ด้วยว่ายังไม่พร้อมใช้งาน ค่ายางคือข้อมูลที่เกิดขึ้นจากการเก็บรวบรวมข้อมูลของตัวบริษัทเองว่ารถคันนี้ใช้การในทุกๆ 1 กิโลเมตร คิดค่าบำรุงยาง ค่าเปลี่ยนยางเนี่ยคิดเป็นกี่บาท อย่างตรงนี้ส่วนใหญ่จะไม่เกินที่ 1.5 บาทต่อกิโลเมตร หน่วยตรงนี้คือค่ายางที่เป็นหน่วยกิโลเมตร เกิดจากการคำนวณและเก็บข้อมูลของตัวบริษัทเอง เพราะงั้นถ้าในการแรกเริ่มอาจจะยังไม่เคยเก็บเลย ให้ใส่เป็นค่าสมมติไปก่อน แล้วพอทำงานไปได้ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน แล้วเราได้ข้อมูลเกี่ยวกับการบำรุงยาง ค่าซ่อมยาง หรืออะไรก็แล้วแต่เรานำมาหารเฉลี่ยเพื่อให้หาต่อ 1 กิโลเมตรให้ได้นะครับ แล้วนำมาใส่ลงในช่องนี้อีกทีหนึ่ง เพื่อให้การเก็บข้อมูลมีความสมบูรณ์ที่สุด เราก็จะมีการสร้างตัวยางขึ้นมาด้วยว่ายางแต่ละเส้นเนี่ยอยู่กับรถคันไหน ตรงนี้จะยกตัวอย่างให้ 1 เส้น เพิ่มข้อมูลใหม่ ทีนี้เราก็จะเห็นแล้วว่ามียางขึ้นมา 1 เส้นนะครับ เราก็จะเอายางตัวเนี้ยไปใส่รถที่เราสร้างไปเมื่อกี้ ครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีข้อมูลยางอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ กดคลิกช่อง ประเภทรถนะครับว่าจะอยู่ตรงไหนเราจะใส่ยางเส้นเนี้ยเบอร์เนี้ยอยู่ที่ไหน ปึ๊บ แล้วทีนี้ระบบก็จะคำนวณไปว่ายางเส้นนี้ไปอยู่กับรถคันนี้รถคันนี้ถูกจ่ายงานไปแล้ววิ่งไปเท่าไหร่ก็จะ นำมาบวกกับเลขไมล์ยางด้วยไมล์รถก็จะถูกบวกด้วย ถ้ายางเส้นนี้ย้ายไปหารถคันอื่นรถคันอื่นก็จะได้ข้อมูลเลขไมล์ไปด้วยข้อมูลการสึกหรอไปด้วยเหมือนกันนะครับ จริงๆคือข้อมูลทุกอย่างอยู่ที่ตัวยางแค่ว่ายางไปผูกติดกับรถคันไหนมันก็จะบวกเพิ่มมาให้ด้วย เรามีรถแล้วเราจะรับงานยังไงสำหรับโปรแกรม TMS ให้เราเข้ามาที่ Order รายการ Order อันนี้เมื่อมีลูกค้ามาจ้างงานเรา หรือถ้าเป็นกลุ่มงานที่ มีรถเป็นของตัวเอง มีรถเป็นของตัวเองมีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองส่งสินค้าเองก็จะใช้ปุ่มสร้างออเดอร์แบบ Factory นะครับแล้วถ้าเป็นกลุ่มคนผู้ให้บริการรถขนส่งเนี่ยก็จะใช้ปุ่มสร้างออเดอร์แบบ Delivery การทำงาน ไม่แตกต่างกัน เหมือนกันแต่ว่าจะแตกต่างกันในเรื่องของ ตัวสินค้าเท่านั้นเองในการที่จะต้องกรอกข้อมูลสินค้าด้วยแต่ว่าสำหรับ Delivery เนี่ยไม่จำเป็นต้องกรอกข้อมูลสินค้าว่าส่งคนนี้รายการนี้ราคาเท่าไหร่อันนี้ตรงนี้ Delivery ไม่ต้องบันทึกตรงนั้นเอาแค่บันทึกว่าเป็นสินค้าประเภทอะไรพอ เมื่อออเดอร์ถูกสร้างแล้วก็จะมีขึ้นสถานะว่าสร้างเส้นทางนะครับก็คือว่าให้ผู้ใช้เนี่ยไปสร้างเส้นทางก่อนว่า ออเดอร์เนี้ยจะต้องไปส่งที่ไหนนะมันก็จะมีด้วยกัน2ประเภท2รูปแบบ2ประเภทก็คือเป็นรถพ่วงกับไม่พ่วงและทำให้อัตโนมัติเลยไหมหรือว่าเราสร้างเส้นทางเองถ้าสร้างเส้นทางเองเนี่ยเราก็ กำหนดเลย1 2 3 4คือที่ไหนส่วนอัตโนมัติผมจะใช้อัตโนมัตินะครับก็ มาเลือกที่อยู่จัดส่งกันแล้วระบบจะคำนวณให้อัตโนมัติว่า เส้นทางที่ประหยัดที่สุดคือที่ไหน เราต้องเลือกตามลำดับว่าเรามี ที่ขึ้นของไหมเราจะออกจากออฟฟิศไหมอะไรอย่างนี้ ตัวรถอยู่ที่ไหนจะให้เริ่มจากจุดไหนก่อนและเริ่มคำนวณต้นทุนจากตรงนั้นนะครับ อย่างตรงนี้ผมเริ่มต้นที่ออฟฟิศตัวเองก่อน ข้อมูลที่มีอะไรบ้างชื่อสถานที่ รัดรอง เวลาเปิดปิดน้ำหนักข้อมูลสินค้าอันนี้ข้อมูลสินค้านี้ก็จะเป็นเรื่องของ คนที่เป็นโรงงานผลิตเอง รถออกจากออฟฟิศ จุดขึ้นของ ถ้าเป็นที่ออฟฟิศเหมือนเดิม จุดขึ้นของ นี่จะเห็นไอคอน อันนี้คือจุดออกอันนี้คือจุดรับ ต่อมาจุดส่งของเรา นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดส่ง แล้วก็ตรงนี้ ถ้าปิดเนี่ยคือเราไปขึ้นของเลย แต่ถ้ามีสำนักงานคือนับจากตัวบริษัทเราก่อน คิดระยะทางตั้งแต่บริษัทของเราแล้วไปถึงจุดขึ้นของ แต่ถ้าไม่มี ก็หมายความว่ารถอาจจะไปจอดทิ้งไว้ที่ไหนก็ได้ ให้พนักงานเริ่มงานจากตรงนั้นได้เลย ก็ให้เขาไปเริ่มงานจากหน้าโรงงานเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเงื่อนไขแล้วว่าเราจะใช้รถกี่คัน ข้อจำกัดของรถมีอะไรบ้าง นี่ก็คือระยะทางสูงสุดของรถ อันนี้ผมให้ไป 500 เลย ความเร็วเฉลี่ยนะครับ ว่าทั้งเส้นเนี่ยเราจะวิ่งเท่าไหร่ ถ้าอยู่ในกรุงเทพก็ให้ลดกิโลเมตรต่อชั่วโมงลงเป็น 40 ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันติดขัด จราจรติดขัดเนาะ มันจะวิ่งได้ไม่เร็ว แล้วก็เวลา ขึ้นของลงของใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้ เงื่อนไขการจราจรนะครับ อันนี้เราไม่สนใจเงื่อนไข แล้วก็กำหนดวันที่ที่เราจะทำงาน จัมโบ้ ขั้นตอนต่อไป ตรงนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการที่ให้ระบบคำนวณเส้นทางออกมาว่า เส้นทางที่ประหยัดที่สุดคือที่ไหน เขาจะต้องไปที่ไหนก่อน 1 2 3 4 แต่ทีนี้เราออกแบบให้เป็น ขึ้นที่เดียวลงที่เดียวนะครับ แล้วเราก็มาเลือกพนักงานขับรถว่าให้เป็นคนไหนขับ ที่เส้นทาง โอเค นี่ อันนี้ก็คือเส้นทางที่ รถ เขียนว่า โอเค เราควรไปไหน ก็เริ่มจากกรุงเทพที่เป็นออฟฟิศออกไปถึงสุพรรณบุรี แล้วเขาก็จะวิ่งกลับมาเส้นทางเดิม แต่ถ้ามี ก็จะคำนวณจุดนี้ จุดนี้ จุดนี้ แล้วก็เอาเส้นทางวิ่งกลับ ในเส้นทางนี้มันก็จะเซตข้อมูลมาว่า โอเค เรา ต้องมีค่าดำเนินการเท่าไหร่ ค่าบำรุงรักษาเท่าไหร่ ค่ายาง ค่าใช้จ่ายเป็นยังไงนะครับ รายได้คนขับเป็นยังไง ค่าน้ำมันรวมที่ประเมินออกมา ที่เราจะต้องจ่ายให้กับคนรถไปเติมน้ำมัน หรือว่าเราให้ fleet card เขาว่าเขาจะต้องเติมไปกี่บาท อย่างตรงนี้มันก็กำหนดไว้แล้วว่าตั้งแต่ต้นทางไปถึงปลายทางแล้วก็กลับมาที่ออฟฟิศเนี่ยจะต้องใช้น้ำมัน 680 บาทนะครับ ก็ให้เขาไปเติม อาจจะเติมเผื่อไปเลย 700 อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นขั้นต่ำแนะนำว่าโอเค มันจะเท่านี้ โดยที่คิดจากตัวรถคันนี้ มีนโยบายการกินน้ำมันเท่าไหร่ ซึ่งอยู่ในฐานข้อมูลของรถคันนั้นๆนะครับ ว่าโอเค รถประเภทนี้ให้คิด นโยบายการกินน้ำมันเท่านี้ มันก็จะคำนวณออกมาค่าน้ำมันระยะทางน้ำมันเนี่ยใช้ไปเท่านี้นะ ระยะทางจะต้องใช้ 20 ลิตร ก็เพราะงั้นต้องเติมไปประมาณ 700 บาท เท่านี้ก็เป็นเสร็จสิ้นงานของ ฝ่ายธุรการแล้วว่าจ่ายงานยังไงนะครับ เพราะเมื่อเราสร้างออเดอร์เสร็จแล้ว เราคำนวณเส้นทางเสร็จแล้ว มันจะ สร้างเป็นใบจ่ายงานให้อัตโนมัติ มันก็จะสร้างเป็นใบจ่ายงาน แล้วก็มาดูรายละเอียดว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้มันก็ รถจะไม่เริ่มมันก็จะยังไม่จัดส่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลใบจ่ายงานในออเดอร์นั้น เราสามารถ manage ข้อมูลเพิ่มเติมได้ เวลามีการที่ออเดอร์มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเราก็มาอัปเดตตรงนี้ได้เหมือนกัน มีการแก้ไขอะไรได้นะครับ เรามาดูเรื่องต้นทุนครับ โปรแกรม TMS เนี่ยมีต้นทุนหลายรูปแบบ จะมี ดูตรงแถบด้านซ้ายมือ มีต้นทุนประจำวัน ต้นทุนแบบรายครั้ง ต้นทุนระยะยาว ต้นทุนดำเนินการ ต้นทุนบริหารขนส่งครับ แล้วก็ต้นทุนการจัดส่ง จากนั้นเราจึงจะนำข้อมูลเหล่านี้มาทำใบเสนอราคา เริ่มจากต้นทุนประจำวัน ต้นทุนประจำวันคืออะไร ต้นทุนประจำวันก็คือต้นทุนที่วันนี้เราจ่ายรถ ให้เราจ่ายงานรถให้กับคันไหนไปบ้าง คิดออกมาแล้วต้นทุนประจำวันในวันนี้เราเสียต้นทุนไปเท่าไหร่นะครับ โดยค่าซ่อมบำรุงย้อนหลังก็คือฐานข้อมูลที่เรามีว่าเราจะนับแบบไหน เรานับเป็นเดือน เราย้อนหลังกี่เดือน 3 เดือน นโยบายค่ายาง เพราะงั้นเราเลยเพิ่มความ ยืดหยุ่นด้วยการที่จะเลือกเป็นเดือนก็ได้ จะเลือกเป็นปีก็ได้ แล้วเราก็กำหนดวันเดือนปี เรากำหนดช่วงระยะเวลาเป็นเดือนหรือเป็นปีกี่เดือน ในการนำข้อมูลย้อนหลังนั้นมาคำนวณกับ อย่างตรงนี้ผมใช้ 3 ค่าดำเนินการ คิดเป็น 15% จากนั้นเลือกคันรถ เลือกพนักงานขับ ข้อมูลตรงนี้ก็จะถูกนำมา เพิ่มมาคิดค่าเฉลี่ยว่ารถแต่ละคัน มีต้นทุน รวมกันใน 1 วันเนี่ยที่ถูกจ่ายงานไปเท่าไหร่ เรามีรถ 1 คัน เรามีรถเพิ่มอีกสายป้าย มีอีกสายป้าย โอเค จากนั้นเราลองคำนวณ ตรงนี้มันก็จะออกมาแล้วว่าต้นทุนคงที่ของรถพร้อมกับพนักงาน ต้นทุนผันแปรเท่าไหร่ อัตราการใช้น้ำมันเท่าไหร่ ค่าดำเนินการเท่าไหร่ครับ แล้วข้อมูลทุกอย่างก็จะลงมาสรุปตรงนี้ว่าใน 1 วันนี้ เราใช้ รถประเภทไหนไปและรถแต่ละประเภทคิด เป็นค่าเท่าไหร่ ทะเบียนรถคันนี้คิดเป็นเงินเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ แดชบอร์ด ต้นทุนเฉลี่ย ต้นทุนผันแปรเฉลี่ย ค่าอัตราน้ำมันเฉลี่ย ค่าน้ำมัน ค่าดำเนินการเฉลี่ย แบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์กันเท่าไหร่นะครับ ต่อมาต้นทุนรายครั้ง เราก็เลือกประเภทรถ มันก็จะขึ้นมา ต้นทุนรายครั้งเนี่ยก็จะเป็นต้นทุนที่ ว่ามีลูกค้ามาจ้างเราครั้งนี้วันนี้แบบเจาะจง ว่าจะให้ไปที่นั่นที่นี่ในวันนี้คิดเป็นราคาเท่าไหร่ หรือคิดเป็นเหมาเที่ยวเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ ครับ แล้วก็กรอกระยะทางไปที่เราจะทำงานนะครับ คำนวณ มันก็จะได้มาแล้วว่าโอเค เราลูกค้าจ้างให้เราไปวิ่งงาน300 กิโล จำนวนรถที่เขาใช้ขอ2คัน มีเบี้ยเลี้ยงมีพนักงานไหม สิ่งที่คำนวณออกมาได้ก็คือต้นทุนผันแปร คิดเป็น 1,400 ค่าน้ำมัน คิดตามราคาน้ำมันณวัน ปัจจุบันก็ 1,080 บาท และสรุปเป็นต้นทุนที่ 7,000 บาทนะครับ เราต้องการกำไรเท่าไหร่ 15% และก็คำนวณออกมาเป็นใบเสนอราคาคำนวณมาเป็นขั้นต่ำของการที่จะเราเสนอราคาเพื่อให้ได้กำไร ตรงนี้ตกที่ 9,000 บาท ก็เราทำเอาเลขตัวนี้ไปทำใบเสนอราคาได้ ต่อมาเรามาดูเรื่องต้นทุนระยะยาว ต้นทุนระยะยาว อันนี้ก็คือเป็นเหมือน สัญญาว่าช่วงระยะเวลา จ้างตลอด1ปีนี้ผมขอใช้รถ 5 คัน คิดราคากับเขาเท่าไหร่นะครับ ก็คือเราจะไม่ต้องมาทำต้นทุนหลายครั้งเวลาเขามาจ้างงาน เวลาเขามาจ้างงานถี่ๆแล้วก็ให้ต้นทุนระยะยาวไปเลย ถ้าลูกค้าจะมาใช้งานก็จะเห็นตารางราคาแล้วว่าอ๋อโอเค ระยะทางเท่านี้ ค่าน้ำมันในวันนี้เท่าไหร่ ก็จะคิดราคาเท่านี้นะ เป็นต้นทุนแบบฟิกไปเลยว่า ตลอดระยะเวลาสัญญาของเราเนี่ยมีราคาที่ตกลงกันคือเท่านี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันใช้งานยังไง มันก็คือต้นทุนเฉลี่ย ต้นทุนดำเนินการอะไรมันคิดออกมาให้ละ ระยะทางเริ่มต้น ทางสุดท้ายคือระยะทางเนี่ย อาจจะแบบ สูงสุดรับงาน 500 กิโล ก็ใส่ไป ช่วงความถี่คือ นับทีละ50 50 เดี๋ยวให้ดูว่าพอตารางออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง กำไรที่เราต้องการคือ 15% คำนวณปุ๊บ ทีนี้ก็จะเห็นละ ระยะทางนี่ก็จะเห็นว่า นับ 20 70 120 ก็คือช่วงนี้ ความห่างที่ 50 กิโลเมตร ทุกๆ 50 กิโลเมตร จะคิดราคาที่เท่าไหร่ และ ต้นทุนก็คือตัวค่าน้ำมัน น้ำมันวันนั้น 22 บาท คิดวิ่งไม่เกิน 120 วิ่งเกิน 70 กิโล แต่ไม่ถึง 120 กิโล คำนวณเป็น ต้นทุน 2,800 แล้วก็ควรจะเสนอราคาอยู่ที่ 3,300 น้ำมัน ดูน้ำมันสูงๆปึ๊บ น้ำมัน ช่วงวันนั้นน้ำมันอยู่ในช่วงที่ 34 บาทถึง 36 บาท และวิ่งงานที่ มากกว่า 70 กิโลเมตร แต่ไม่ถึง 120 เราก็จะต้องเสนอราคาที่ 3,400 3,500 ตีกลมๆนะครับ ประมาณนี้คือเราก็ให้ ใบนี้ปริ้นออกมาให้กับลูกค้าเลยว่า ไปแนบท้ายสัญญาว่าโอเค ช่วงนี้ ช่วงราคาน้ำมันเท่านี้ ช่วงระยะทางเท่านี้ เราจะคิดเงินเท่าไหร่ ประมาณนั้น นี่คือต้นทุนระยะยาว มาที่ต้นทุนดำเนินการ อันนี้เป็นต้นทุนภายในของเราละว่า มีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้น และเรา จะต้องใช้จ่ายไปเท่าไหร่ เพื่อนำข้อมูลเหล่านี้ ไปใช้ support ต้นทุนรายครั้ง ต้นทุนระยะยาว ต้นทุนประจำวันนะครับ ก็จะมีเรื่องของพนักงานเงินเดือนที่เราต้องจ่าย หัวหน้าขนส่งสำนักงานอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นงานของออฟฟิศ ต้นทุนบริหารขนส่ง ตรงนี้เรามาดูต้นทุนบริหารขนส่งกัน ต้นทุนบริหารขนส่งเนี่ยก็จะเป็นต้นทุนที่ ใช้มาคำนวณเมื่อจบงานแล้ว ใบจ่ายงานนั้นจบงานแล้ว รถขนส่งนั้นทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาการทำงานนั้นมาคำนวณจริงว่ามีผลต่างกับการคำนวณแบบรายครั้งระยะยาวแค่ไหนนะครับ เพราะบางทีการทำงาน จริงกับการคำนวณล่วงหน้าเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เพราะงั้นสิ่งสำคัญเลยคือต้นทุนบริหารขนส่ง ซึ่งเป็นต้นทุนจริงที่เกิดขึ้น เราจะนำข้อมูลเหล่านี้มาวิเคราะห์ถึงกำไรที่แท้จริงของเรา การบริหารงานที่แท้จริงของเรา การดูแลรถที่แท้จริงของเราว่า ถูกใช้งานอย่างคุ้มค่าไหม ก็คือตัวต้นทุนบริหารขนส่งตัวนี้ ซึ่งเป็นต้นทุนจริงๆ เราก็จะเลือกใบจ่ายงานที่ได้เสร็จกิจกรรมไปแล้ว ตัวใบจ่ายงานที่จะเกิดขึ้นตรงนี้คือใบจ่ายงานกลุ่มที่ ทำงานเสร็จแล้วเท่านั้นนะ ใบจ่ายงานนี้ก็จะมีการใช้รถไปเมื่อไหร่ เป็นประเภทสีล้อค่าดำเนินการที่เกิดขึ้น มันคือทะเบียนรถอะไร มีการเติมน้ำมัน จริงๆเท่าไหร่ มีการเติมน้ำมัน กี่ครั้งก็สามารถเพิ่มได้ ตรงนี้ก็จะสรุปรายละเอียดว่ายอดรวมทั้งหมดน้ำมันจำนวนครั้งที่เติมมีแค่1ครั้งแล้วก็ราคาเฉลี่ย ทีนี้เพราะบางทีเราอาจจะให้รถคันนี้วิ่งงานหลายวัน ราคาน้ำมันขึ้นลงไม่เหมือนกันครับ มันก็จะออกมาเป็นค่าเฉลี่ยให้ว่า สรุปแล้วเติมน้ำมันไปกี่บาท ผมแก้เลขไมล์ให้มันสอดคล้องกับตัว รายละเอียดการทำงานนะครับ โอเค ตรงนี้ มีพนักงานเราให้เบี้ยเลี้ยงเขาเท่าไหร่ มีรายละเอียดต่างๆที่จะต้องเกิดขึ้นในกิจกรรมมีไหมนะครับ ก็ถ้าไม่มีแล้วก็ รายได้เพิ่มอาจจะมีการ โอเค เพิ่มไป จะมีขั้นตอนการคำนวณหลายขั้นตอนนะครับ เพราะว่าเราดีไซน์ให้มันมีต้นทุนที่ค่อนข้างละเอียด ก็จะมีปุ่มให้คำนวณหลายขั้นตอนอยู่ จากนั้นเมื่อเราคำนวณทุกขั้นตอนเสร็จแล้วกดบันทึก เราก็จะได้รับรู้แล้วว่าต้นทุนที่แท้จริงเป็นยังไง